สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมแชมป์ สามร้อย นะฮะวันนี้เรากลับมากับรายการรู้ไว้ไม่โง่นะฮะหลายๆคนที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอเข้ามาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Tesla Model สาม ครับวันนี้ผมจะไปไขข้อข้องใจไม่ว่าจะข้อดีข้อเสียนะฮะแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างโมเดล สาม ปี สองพันยี่สิบ และโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกเจ้า Tesla Model สาม กันครับก่อนอื่นที่เราจะเจาะลึกรถรุ่นนี้กันนะฮะผมต้องบอกก่อนว่า Tesla เนี่ยมีรุ่นทั้งหมดเนี่ยหลายรุ่นนะครับเช่นนะฮะรุ่นโมเดล S ครับแล้วก็โมเดล สาม ครับแล้วก็โมเดล X ครับแล้วก็โมเดล Y ครับและรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ Cybertruck ครับเป็นแบบรุ่นรถกระบะนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าการออกแบบมาได้แบบพิสดารมากๆวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเจ้า Tesla Model สาม รุ่นยอดนิยมเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเจ้า Tesla ครับผมต้องบอกอย่างหนึ่งฮะเจ้า Tesla Model สาม สำหรับคนที่กำลังจะซื้ออยู่ต้องศึกษาให้ดีนะฮะทั้งหมดมันมี สาม รุ่นครับหนึ่งครับเขาเรียกว่ารุ่น Standard Range Plus ครับ รุ่นนี้นะฮะต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีระยะทางในการวิ่งอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะฮะและเป็นเครื่องแบบมอเตอร์เดี่ยวครับจะใช้ระยะเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะฮะเพียง ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นครับสำหรับเจ้าโมเดล สาม รุ่นที่สองครับจะเป็นรุ่น Long Range ครับเป็นรุ่นที่ วิ่งระยะทางได้ไกลที่สุดต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งครับวิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรครับ และรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับเป็นรุ่น สอง มอเตอร์หรือ Dual Motor ครับระยะทางในการวิ่งก็เยอะแล้วและบอกเลยฮะระยะเวลาในการทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ วิครับ สำหรับเจ้าโมเดล สาม นะครับรุ่นที่สามเขาเรียกว่ารุ่น Performance ครับรุ่นนี้ทำออกมาเพื่อเอาใจขาซิ่งเลยครับเป็นรุ่นแบบสองมอเตอร์แต่มีระยะทางที่วิ่งเนี่ยเป็นอันดับสองรองจาก Long Range นะครับมีความเร็วนะฮะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียง สามจุดสอง วิเท่านั้นครับและเป็นรุ่นสองมอเตอร์เหมือนกันครับ ทั้งหมด สาม รุ่นนี้นะฮะจะมีราคาแตกต่างกันอยู่พอสมควรครับในรุ่น Standard Range Plus เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบวกลบณวันนี้นะฮะสองครับ Long Range นะครับอยู่ที่ประมาณสามล้านห้าบวกลบครับรุ่นที่สามครับคือรุ่นท็อปสุด Performance ครับอยู่ที่สี่ล้านบวกลบนะครับ เรามาพูดถึงขั้นตอนในการที่คุณจะซื้อรถแล้วนะฮะคุณต้องรู้อะไรบ้างสิ่งที่คุณต้องรู้นะฮะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถเจ้า Tesla Model สาม ณ ปัจจุบันป้ายแดงนะครับซึ่งจะแบ่งกันเป็นสองโมเดลด้วยกันครับโมเดลปี สองพันยี่สิบ กับโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถใหม่ป้ายแดงในแต่ละโมเดลเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก สองแสน ถึง สามแสน บาทครับในตัว Standard Range Plus เนี่ยจะมีระยะทางที่เพิ่มขึ้นในการชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะจาก สามร้อยเจ็ดสิบ หรือ สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกันครับส่วนในตัวที่สองครับเป็น Long Range นะฮะตัวนี้จะมีระยะทางที่เพิ่มขึ้นนะฮะกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับจาก ห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะฮะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพิ่มเข้าไปจาก สี่จุดสี่ วิเหลือเพียง สี่จุดสอง วิเท่านั้นครับในตัว performance นะฮะมีการเพิ่มระยะทางในการวิ่งต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับจากที่วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะเพิ่มมาเป็นประมาณ ห้าร้อยห้า กิโลครับในส่วนของการที่วิ่ง ศูนย์ถึงร้อย นะฮะสามารถทำระยะเวลาได้ดีขึ้นครับจาก สามจุดสอง วิ ดีขึ้นมาเป็น สามจุดหนึ่ง วิฮะอาจจะแค่เสี้ยววินาทีแต่บอกเลยว่าในภาษาคนทำรถเนี่ย การที่จะลดเวลาลงเนี่ยมันยากมากนะครับ สำหรับในส่วนของภายในมีการเปลี่ยน trim ต่างๆให้เป็นสีดำในคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ในตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนไปและซอฟต์แวร์ของมันนี้นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเสียงแตรที่เห็นใน คลิปต่างๆนะฮะที่สามารถเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงนาคอมได้อันนั้นคือซอฟต์แวร์รถรุ่นใหม่นะครับและในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมด้านนอกนะฮะก็จะมีมือเปิดเป็นสีดำคิ้วเป็นสีดำนะครับแนะนำครับสิ่งที่คุณจะดูดูที่กระจกก็ได้ครับจะมีรหัสตัวเลขบอกว่ารถคันนั้นผลิตปีไหนนะครับแล้วก็ดูในตัวของ status ของรถสามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ว่ารถคันนี้ผลิตปีไหนครับและในตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะมีการเปลี่ยนกระจกนะฮะจากหนึ่งชั้นเป็นสองชั้นนะฮะแล้วก็ตัวชาร์จ wireless นะฮะจากหนึ่งเครื่องให้กลายเป็นสองเครื่องครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบ นะครับกับความแตกต่างครับ สำหรับใครที่สนใจรถเจ้า Model สาม Tesla รุ่นนี้อยู่นะฮะสิ่งที่ควรรู้นะครับอย่างแรกเลยนะครับซอฟต์แวร์บางตัวของเจ้า Tesla Model สาม นะฮะยังไม่เสถียรพอในประเทศไทยครับสองครับในเรื่องการใช้ Autopilot นะฮะทางประเทศไทยยังไม่รองรับนะฮะด้วยเรื่องถนนด้วยเส้นถนนต่างๆนะครับยังไม่รองรับเจ้า Autopilot นะครับแต่สามารถใช้งานได้นะครับสามนะครับในเรื่องของเบี้ยประกันผมบอกเลยว่าโคตรโหดครับหลายๆคนชอบถกเถียงกันอยู่ว่าค่าประกันมันแพงมากอยู่ที่ประมาณแสนบวกลบนะฮะซึ่งหลายๆคนมองว่าการที่เราประหยัดค่าพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ย มาจ่ายในส่วนของประกันเบ็ดเสร็จ overall รวมแล้วเหมือนเราใช้รถน้ำมันทั่วไปครับ สี่ฮะไม่มีศูนย์บริการรองรับเจ้ารถ Tesla ทุกรุ่นนะฮะห้าฮะยังไม่มีอะไรมารองรับ support คุณณตอนนี้นะครับ หกฮะ eSIM ที่จะต้องใส่ในตัวรถเนี่ยนะฮะ ยังไม่สามารถที่จะ รองรับมันนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช้เป็น Pocket Wi-Fi กันนะแต่มีหลายที่หลายศูนย์บริการหรือตัวแทนจำหน่ายหลายที่นะฮะทำบริการดัดแปลงใส่ซิมได้แล้วนะฮะ สำหรับในข้อที่เจ็ดนะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการควบคุมเจ้ารถ Tesla ทุกรุ่นผ่านโทรศัพท์ iPhone นะฮะนั้นต้องทำอย่างไรนะฮะการที่คุณจะโหลดแอปพลิเคชัน Tesla ได้ Apple ไอ ดี ของคุณทุกคนนะฮะต้องเป็น Apple ไอ ดี อเมริกานะฮะหรือต้องย้ายจากประเทศไทยไปอยู่อเมริกาโดยการเปลี่ยนสถานที่นะครับอันนี้ลองไปหาข้อมูลกันดูครับถึงจะสามารถโหลดเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้มาใช้กับตัวรถนะฮะและนำ User Password ของตัวรถคันดังกล่าวเนี่ยมาใส่เข้าไปในแอปนี้ครับ สำหรับแฟนคลับ สามร้อย Garagelife Showroom นะฮะอยากจะรู้กันแล้วนะฮะว่าข้อดีข้อเสียจากเจ้ารถ Tesla Model สาม รุ่นนี้กันนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะหลังจากที่ผมได้ใช้และครอบครองรถคันนี้มาประมาณ สอง อาทิตย์นะครับผมบอกได้เลยนะฮะข้อดีนะครับหนึ่งครับแรงโคตรโคตรสมรรถนะโคตรดีฮะสองครับประหยัดมากๆนะฮะเพราะว่าการชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แค่สามร้อยบาทเองครับ แล้ววิ่งได้กว่า สี่ร้อย กิโลครับประหยัดมากๆครับในส่วนของข้อที่สามนะครับมีลูกเล่นฟีเจอร์ต่างๆทำให้เรามีความสุขในการขับขี่ครับไม่ว่าจะเป็น boombox เป็นเกมนะครับแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่าดีโคตรๆนะฮะในส่วนที่สี่นะฮะ เรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับเราสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ให้รถไม่ดูเก่าได้ตลอดเวลาที่ส่งผ่านมาจากบริษัทแม่นะฮะเราสามารถกดอัปเดตเหมือนโทรศัพท์ iPhone เลยครับห้าฮะค่าใช้จ่ายครับที่ตัดออกไปเลยจากรถน้ำมันสันดาปนะครับหนึ่งคือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะสายพานต่างๆพวกนี้ค่าใช้จ่ายตัดออกไปเลยครับหกฮะความคล่องตัวครับรถคันนี้ขับขี่ดีอัตราเร่งดีครับทำให้สามารถขับขี่ได้ดีนะครับข้อเจ็ดครับผมอคติกับรถไฟฟ้ามาเสมอครับเพราะว่าการชาร์จหนึ่งครั้งมันวิ่งได้น้อยมากแต่คันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้โคตรเยอะเลยครับสำหรับเจ้าข้อเสีย Tesla Model สาม นะฮะอย่างแรกเลยข้อที่หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยพิมพ์กันเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม อี วี ในกลุ่ม Tesla หรือในพันทิปนะฮะหนึ่งครับราคาโคตรแพงจะใช้รถไฟฟ้าต้องมีเงินเกือบสามล้านบาทถึงใช้รถไฟฟ้าเจ้า Tesla ได้มันเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ สองนะครับ สถานีในการชาร์จหรือให้บริการชาร์จแบตเตอรี่นะครับน้อย แล้วก็มีจำนวนของที่ชาร์จน้อยครับในส่วนข้อที่สามนะฮะในการชาร์จแบตเตอรี่จะชาร์จช้าครับหนึ่งครับถ้าคุณชาร์จไฟบ้านโดยใช้สายทั่วไปเนี่ยมันจะชาร์จช้าครับหรือถ้าใช้ wall charge ก็ช้าครับอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงนะครับหรือถ้าเร็วมีสถานที่ต่างๆก็ต้องมีสองชั่วโมงครับมันทำให้การที่ใช้รถต่อเนื่องเนี่ยลำบากครับในส่วนข้อที่ห้านะฮะศูนย์บริการที่จะดูแลเจ้ารถ Tesla เนี่ยมีน้อยมากครับและมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเมืองไทยครับอาจจะมีข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนนะฮะข้อที่หกฮะในการเคลมสินค้าหรือเปลี่ยนสินค้าเนี่ย ยากครับเพราะว่าเราต้องส่งรถเนี่ยไปข้างนอกเพราะเราไม่มี authorizer ของเจ้า Tesla อยู่ในเมืองไทยครับหรือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับในส่วนข้อที่เจ็ดครับประกันภัยชั้นหนึ่งโคตรแพงครับ และสิ่งสุดท้ายเลยนะฮะในความรู้สึกผมนะฮะสิ่งที่คุณต้องควรรู้เลยในการที่คุณจะใช้รถยนต์ไฟฟ้านะฮะไปต่างจังหวัดโคตรยากเลยฮะหนึ่งต้องหาสถานที่ชาร์จสองต้องทำการบ้านไปนะครับ ผมบอกเลยฮะสำหรับวันนี้ข้อดีข้อเสียที่ผมพูดไปมีอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยนะฮะในการชาร์จแบตของเจ้ารถ Tesla แบ่งเป็นสามอย่างด้วยกันครับจะมีชุดชาร์จที่แถมมาจากรถเจ้า Tesla เลยนะฮะนั่นใช้ชาร์จที่บ้านเนี่ยเสียบปลั๊กที่มีสายเมนหรือสายดินนะฮะผมบอกเลยว่าชาร์จอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบตเตอรี่ถึงจะเต็มนะครับในส่วนที่สองนะฮะจะเป็นเครื่องชาร์จ เอ ซี หรือ Wall Charge นะครับชาร์จแบบ เอ ซี จะใช้ระยะเวลาประมาณ หก ชั่วโมงครับในส่วนที่สามถ้าเป็นเครื่องใหญ่แบบ ดี ซี นะฮะจะชาร์จเพียง สี่สิบห้า นาทีหรือ สอง ชั่วโมงด้วยกันครับแต่เครื่องหายากมากนะฮะสำหรับวันนี้ที่ใครดูอยู่นะฮะอยากจะนำรถรุ่น Tesla Model สาม หรือรุ่น Model S หรือ Model X ครับจะไป service นะฮะผมแนะนำหลักๆ สี่ ที่ครับหนึ่งครับศูนย์บริการนำเข้ารถยนต์นะฮะ Spider ครับสำหรับใครที่ดูอยู่จะรู้จักอยู่แล้วเขาจะเป็นอันดับต้นๆที่ทำตลาดเรื่อง Tesla มาก่อนนะฮะสองครับวสุธากรุ๊ปครับแต่วสุธากรุ๊ปเนี่ยผมได้ข่าวมาว่ารับรถนอกด้วยนะฮะสามารถที่จะโทรไปติดต่อได้นะครับสามครับ A Motor Group ครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องรถพอสมควรนำเข้ายุคแรกๆน่าจะมีเครื่องมือพร้อมนะฮะเพราะผมซาวเสียงในกลุ่มรถ อี วี หรือ Tesla เนี่ยส่วนใหญ่จะซ่อมอยู่ที่สามที่นี้ฮะที่ที่สี่ฮะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ร่วมกับผมนะฮะ tnp Car ครับล้วนทั้งหมดทั้งสี่โชว์รูมนะฮะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็ผมเองเป็นผู้ใช้นะฮะก็ศึกษามาแล้วก็บอกข้อมูลในเบื้องต้นนะครับแต่เรื่องค่าใช้จ่ายในแต่ละปีเดี๋ยวถ้าผมรู้เมื่อไหร่ผมจะมาแจ้งนะฮะสำหรับใครที่ดูวันนี้และชอบคลิปรู้ไว้ไม่โง่ในวันนี้รบกวนทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยสำหรับแฟนคลับที่ดูคลิปนี้แล้วสงสัยนะครับว่าเฮ้ยคลิป สามร้อย กะลาดไปไหนไม่แจ้งเตือนอะไรก็แล้วแต่นะฮะรบกวนนะฮะไปกดติดตามกด Subscribe ใหม่อีกหนึ่งรอบกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะฮะสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าอยากให้ผมทำรู้ไว้ไม่โง่รถอะไรพิมพ์ด้านล่างนี้เลยฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ